เออซูงานอะไรสวรรค์นาเคเขาประการนสมัครสอบเสีงเขามีเสียงเขาใสู่ไปยังกู้กูัเสียงเาใส่ได้มึงงได้จบอกรูไปยังูได้หว่าสีเสียงเขาใส่อย่างกูก็กำลังคิดเรื่องเสียงเขาเยียนคือกัอยาเนาะน้ำเรื่องทำเรื่องเงียนสมุอเนะจะมันสีเงี้ยนังจบมาแล้วเพระได้มีเวเ็งานทำคือเขาอ่ะไกูว่าอ่าง่ายเเเห็นมึองนาะเชื่อหม บน้น้องเขาคือสีสุดใจเข้ามาเงนอยู่ในมมคลเนาะเออก็คือสีแมนเขาคือสีขนาสนใจเขามาสีอืมเมืองเขาชาสะเย็ือืมอืมอืมอืนอืมอไปอนมองมอืเอามอืมอืมอืมอ รูสบายดีพวกน้องรู้สนใจเข้ามาชอบเสียงยูโมโหดโดยไม่แหละอ้แต่ว่าพวกน้องยังบม่รู้เท่าว่าทีเสียงเขาใส่ไหนเอาแล้วพวกไอ้เฮียนใส่ยังคือไอ้ครับคนนี้เนาะเฮียนภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าแล้วก็คนนี้เฮียนภาควิชาวิศวกรรมขนส่งคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่พวกไอ้เฮียนมีสาขาใดๆเออคือคณะอ่านภาคเกี่ยมวิศวกรรมศาสตร์ของพวกไอ้เนี่ยมีอยู่สองสาขาก็คือ ภาควิชา่สาขาภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและสาขาภาควิชาวิศวกรรมขนส่งและวิศวกรรมไฟฟ้านี่มันเทียนเป็นไรเนี่ยให